นี่ โอ้โห พี่น้องครับ ป๊าด พี่น้องครับ พุ้นล่ะครับ พี่น้อง ป๊าด เป็นโลพุ้นเดียวพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ โอ้โห เดี๋ยวพี่น้อง มันดึงเม็ดไว้พี่ครับ พุ้นครับ โอ้โห ใส่ไงอีกแล้วครับพี่น้องครับ พุ้น พุ้นเบ็ดครับพี่น้อง เอาละ สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่ทุกคนครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผม บรรจงแฟมิลี่นะครับเนาะ วิถีนายพรานอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดหมายคลองส่งน้ำเนาะครับเนาะ คลองส่งน้ำ ปู๊ด ไปไกลๆ พุ้นล่ะพี่น้อง มื้อนั้นว่าจะมาใส่อัน เพิ่นใส่ไปก่อนเนาะครับเนาะ เหยื่อไส้เดือน แต่ว่าฝนตกมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับพี่น้อง น้ำลวดจ้างหักเลยพี่น้อง ตาน้ำล้นก็ลวด ลวด ลวดจนล้นแล้วพี่น้อง ทางพุ้นก็ลวด ลวดทุกหม่องเลยครับพี่น้อง ปลานี่ อุ้ยครับ ตึกดังเพิ่นยังไหลครับพี่น้อง ปลาดุกมีแต่ตัวตำนี่ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้เหยื่อเด็ดมาพี่น้อง เอาเหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นปะพี่น้อง นี่ เหยื่อเด็ดครับผม เบ็ด 2 4 6 8 10 12 4 16 8 20 22 เบ็ดประมาณ 30 32 33 หลังครับพี่น้องครับ เบ็ดเก่านี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้เอาเบ็ดใหม่มาใส่ ลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ น้ำใหม่ๆครับพี่น้อง น้ำลวดใหม่ๆ เจอเหยื่อจิ้งหรีดเข้าไป มันสิเป็นแบบไหนพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นติดตามกันมื้อนี้ ผมภาวนาว่าบ่ให้ฝนมันตกเนาะครับเนาะ มื้อนี้อากาศก็สิดีกว่ามื้อวานครับพี่น้อง คลิปที่แล้วเนาะครับเนาะ ใส่ไปแล้วฝนตกเบิดคืนครับพี่น้อง ถืกปลาดุกสองตัว แต่ยังได้ป่นได้ลาบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เจอเหยื่อจิ้งหรีดครับผม ไปใส่เบ็ดนำกันครับพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดก็เสียบบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งจากหลังเนาะครับเนาะ เอา จิ้งหรีดเอามาจากฟาร์มของหมอกรครับพี่น้อง ฟาร์ม หมอกร บ้านเอื้อครับพี่น้องเป็นหัวหน้า งานผมนี่แหละครับอยู่หม่อง อยู่โรงพยาบาลนะครับเนาะเห็นงานอยู่โรงพยาบาลเพิ่นเป็นหัวหน้าครับ เพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีดขายครับพี่น้องฟาร์มหมอกร ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกะ แวะเขาไปซื้อได้ครับพี่น้อง ฟาร์มหมอกรเนาะครับเนาะ เอาครับนี่วิธีเปียกวิธีปักเนาะครับเนาะ ปักกลางตัวนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเบ็ดอาจสิดวงใหญ่จักหน่อยก็ อาจสิบ่เหมาะปานใดแต่ว่าก็ลองพี่น้องลองเบิ่งครับ ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่ะย้อนเลยพี่น้อง ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ดินย่างดีครับพี่น้องครับ โอเค ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดน้ำกันครับใส่ย่างไปพูดล่ะพี่น้องครับมันที่มีไหหน้า มีสองฝากนี่แหละครับที่น้ำรวดลงเราก็สิใส่คลองใส่ไหหน้าน้ำ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามครับพี่น้องครับไป หม่องใดฮกก็กวาดหญ้าออกจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวป้องกันจิ้งหรีดมันไต่เนาะครับเนาะ แล้วครับ ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ดิ้นดึบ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  มันมาเห็นมันก็บ้ำรถแล้วพี่น้อง ไป โอเค ใส่ให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งพอสังเขปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานคือบ่หมาน เหยื่อจิ้งหรีดกับน้ำใหม่ๆนี่แหละพี่น้อง ไป ไปครับผม ครับพี่น้อง มื้อนี้หมายเฮาอย่างงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำไฮ่นาล้นไป ล้นถอยลงไปครับพี่น้อง ล้นไปพู้นครับ สุดป่าอ้อยทางพู้น ล้นมาจากไสวะติพี่น้อง ล้นมาจากคลองครับพี่น้อง คลองที่ผมใส่มาทางพู้นครับ ใส่มาเรื่อยๆครับพี่น้อง ล้นลงมานี่ครับ แล้วก็ป่าอ้อยทางเทิงนั่นก็ล้นลงมาพี้ครับพี่น้อง โอ้ย หมายเป็นตาใส่หลายครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาใส่หมายนี่ก่อนพี่น้อง หมายไปนี่ ข้ามฝั่งไปหั้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็ป่าอ้อยหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลงมาคลองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมไปยักเบ็ดเพิ่มก่อนพี่น้องครับ ผมเห็นหมายแล้ว ผมต้องเพิ่มเบ็ดครับพี่น้องครับ ไปยักเพิ่มอีกจัก 30-40 หลังครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นตาถืกดีดีครับพี่น้องครับ ปลาบ่อนอยู่ในป่าอ้อยอ่ะพี่น้อง ปลาบ่อนอยู่ในป่าอ้อย บุ่มบุ่มอยู่ครับ โอ้ย สะออนครับพี่น้อง ปลาค่อครับ นี่แต่เสียงปลาค่อครับ กินเหี่ย เดี๋ยวฟ้าวไปอัน ยักเบ็ดอีกจัก 10-20 หลังก่อนพี่น้อง มาเสียบเพิ่มครับ อุ้ย หมายเป็นตาถืกดีพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นปะครับ น้ำล้นไฮ่นานี่มานี่ แต่ว่าไฮ่นี่น่ะไหลลงนี่พี่น้อง ไหลลงหม่องตัวนั้น ตัวนี้ไหลลงไปพู้นครับพี่น้อง ลงจากคลอง แต่ว่าทางเทิงนั่นไหลมาจากป่าอ้อยฝั่งพู้นครับ ป่าอ้อยทางเทิงนี่น้ำท่วมเบิดครับพี่น้อง ป่าอ้อยเทิงก็ท่วม ป่าอ้อยนี่ก็ท่วม บัดนี้เสียงปลา ป่าอ้อยฝั่งนั้นครับ บ่อนบุ่มบุ่มอยู่พี่น้องครับ ผมก็ใส่มานี่แหละ ใส่ป่าอ้อยไปนี่ครับ แล้วก็ใส่ไฮ่นามานี่ แล้วก็ใส่ป่าอ้อยมานี่ แล้วก็ใส่ เดี๋ยวสิไปยักเพิ่มจัก 10-20 หลังครับพี่น้อง มาเสียบห่างๆไว้ครับ โอ้ สะออนปลาครับพี่น้อง โอ้ ปลาอ้อยปลานั่นบ่อนอย่างคักเลยพี่น้อง ปลาค่อ ปลานี่ก็บ่อนคักพี่น้อง ไป บ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวลองยามย่างไปนี่เบิ่งมันสิถืกบ่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีกันตอนยามครับพี่น้องครับ มาลุ้นยามเบ็ดนำกันครับพี่น้องครับ กินข้าวเรียบร้อยครับผม บ่ทันถืกครับพี่น้อง เหยื่อกะดิ้นดีอยู่ครับ แต่บักหอยเชอรี่หลายหลายครับพี่น้องครับ ครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ <coughs> ว่าสิไปยักเบ็ดครับพี่น้อง ยักบ่ได้ซ้ำ เบ็ดเพิ่นบ่มีขายครับพี่น้อง ไอ้ดวงเบ็ดเนาะครับเนาะ ดวงน้อยๆบ่มีขายครับ ใส่ดวงนี้ไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ เสียงปลาดิ้นครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ปลาอ้อยพุ่นพี่น้อง ปลาอ้อยฝั่งพุ่นครับ มีฝากคลอง ปลาเฮาให้ถืกบ่บุ ลุ้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะ เอา ว่าโธ่ หลังนี่พี่น้องครับ อุ้ย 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 พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งเบ็ดครับพี่น้องครับ อิหยังวะนี่ ป๊าด พี่น้องครับ พี่น้องเห็นหัวบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ย ปลาค่อใหญ่พี่น้องครับ อุ้ย เดี๋ยว ผมตั้งกล้องจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ ตัวอย่างใหญ่เลย อย่าหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ นี่ โอ้โห พี่น้องครับ ป๊าด พี่น้องครับ พุ้นล่ะครับพี่น้อง ป๊าด เป็นโลพุ้นเด้อพี่น้องครับ กำบ่ได้เลยครับ ใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ย ตัวแรกครับพี่น้องครับ ตัวแรกบักใหญ่เลยครับ พี่น้องครับ แจ๋วครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ป๊าด บักใหญ่เลยครับพี่น้อง ลามไทยเลยครับ ป๊าด ครับเบิ่งครับ เบิ่ง เต็มกำมือเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ ป๊าด ตัวใหญ่ดีพี่น้องครับ เบิ่ง โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง แจ๋วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง บุ่มๆ เลยครับ โชคดีไปครับ มันบ่หลุดครับพี่น้องครับ นี่มันอยู่ป่าหญ้านี่ครับ อยู่หยังก็ ผักเกษตร ผักเกษตรน้ำครับพี่น้อง นี่จิ้งหรีดเป็นเหตุอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวแรกก็ไซส์โลเลยครับพี่น้อง ตัวแรกก็ไซส์โลเลย ไปกันต่อครับพี่น้อง ไป พยายามกันต่อครับผม โอ้ย แจ๋วครับพี่น้อง แจ๋ว หลังแรกก็หมานแล้วครับ ใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าได้ยินเสียงดิ้นอยู่เด้อพี่น้อง จังมันถืกปลานี่ หลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็สูงแท้ ฮะ ทำไมหลังข้างหน้านี่จะบอกพี่น้อง เห็นปะวะ โอ้ย นี่เด้อพี่น้อง โอ้ย เอาแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับ ไอช่อนอีกแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้องครับ โอ้โห เบี้ยพี่น้อง มันดึงไปหน่อยพี่ครับ พูดครับ โอ้โห ใส่ไงอีกแล้วครับพี่น้องครับ พุ่น พุ่นเบ็ดครับพี่น้อง เอาละ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ อุ๊บ ปุ๊บ นี่พี่น้องครับ นี่บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง สองแต้มครับพี่น้อง มีแต่บักบิ๊กๆ เลยพี่น้อง มึงครับพี่น้องครับ สองตัวครับพี่น้อง สองแต้มครับพี่น้อง มึง มีแต่บักใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ก็สิประมาณ 3-4 ขีดครับพี่น้องครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ งามเลยครับ โอเค โอ้ เก็บก่อนพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดเป็นเหตุอีหลีครับพี่น้องครับ ผมไปซื้อไอ้ร้านหมอลุงกรนะครับเนาะ ร้านหัวหน้าผมเนี่ยนะครับ โลละ ถ้ามันขายเป็นโลเนาะครับเนาะ โลละ 120 ครับ คันจิ้งหรีดเป็นเนาะครับเนาะ แต่ว่าคันจิ้งหรีดตายเพิ่นก็ขายถุงละ 100 ครับพี่น้อง ครึ่งโล 100 ครับ จิ้งหรีดหนึ่งเนาะครับเนาะ ไป ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อจักคราวครับพี่น้องครับ โอ้ เด็ดครับพี่น้อง เด็ด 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 สองแต้มแล้วครับ บักไซส์ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ครับ การเสียบเหยื่อเนาะครับเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ ได้การ ได้การ ไปกันต่อครับพี่น้องครับ สองแต้มครับพี่น้อง ว้าย สองแต้มโลกว่าพุ่นน่ะพี่น้อง ทางนี้เหี่ยเบิดนี่ ไม้สาบตัวนี้พี่น้อง มาครับ ดาขาดเลยพี่น้อง ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ มาเบิ่งนี่ครับพี่น้องครับ น้ำมาแม่นบ่ครับ น้ำมา ปลามาครับพี่น้อง ความหมานกะมานำเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มสิหมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ เบิ่งไซส์ปลาครับพี่น้องครับ เบิ่งโตปลาครับพี่น้อง เบิ่งไซส์มัน พวกเราครับพี่น้อง อ๋อ ไซส์ประมาณ 6-7 ขีด 8 ขีดครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้องครับ ดำปื้อเลยครับพี่น้อง เอา ขังครับพี่น้อง ขัง อันนี้ก็บ่ใช่ย่อยครับพี่น้อง บ่ใช่ย่อยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ ประมาณ 6 ขีดครับ 5-6 ขีดครับพี่น้องครับ อ้วนๆ เลยครับ สองแต้มครับพี่น้องครับ ปึ๊บ โอ้โห แจ๋วครับพี่น้อง น้ำมา ปลากะมาพี่น้อง ความหมานกะมาคือเก่า